ວິວທາງພີ້ກໍງາມພໍສົມຄວນນະພີ່ນ້ອງ. ເຂດນີ້ເປັນເຂດຊານເມືອງທ່າແຂກເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານນາໂພນດູ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ເປັນເຂດຊານເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ພາພີ່ນ້ອງມາເລາະມາທ່ຽວທາງຊົນນະບົດລາວ ທາງເມືອງທ່າແຂກເນາະ. ນີ້ເປັນຂົວທີ່ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຂົວເຫຼັກ ປູພື້ນດ້ວຍໄມ້ ເສົາຊີເມັນເນາະ. ກໍເຮັດແລ້ວໃໝ່ໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ້ານນາໂພນດູ. ນີ້ບັນຍາກາດທຳມະຊາດຂອງບ້ານນາໂພນດູເນາະ. ບ່າວສອນເຄີຍພາພີ່ນ້ອງມາເລາະຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະບ້ານນີ້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປທາງໃນເນາະ ເກັບພາບບັນຍາກາດແຖວນີ້ແລ້ວກໍຊິກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວິວທາງພີ້ກໍງາມພໍສົມຄວນນະພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າໄປທາງໃນເປັນບ້ານນາໂພນດູ ແລ້ວກໍມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ນັ້ນກໍຄືຂຸນນ້ຳໂດນ ຫຼືວ່າຫົວນ້ຳໂດນ. ແຕ່ບ່າວສອນແປກ ຕອນນີ້ຄືບໍ່ມີນ້ຳໂດນພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳມັນໄປທາງໃດ ຫຼືວ່ານ້ຳມັນແຫ້ງບໍ່ຍາມນີ້ພີ່ນ້ອງ? ນ້ຳບໍ່ໄຫຼເລີຍເນາະ. ປົກກະຕິບ່າວສອນມາເນາະ ຈະມີນ້ຳໄຫຼ ຢ້ານມັນແຫ້ງຫຼາຍກວ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີນທາງກັບພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກໍມືດຄຶ້ມ ຝົນຫາກະເຊົາຕົກຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ເຮັດໃຫ້ຊຸ່ມເຢັນ. ຫວ່າງຕອນ 12 ໂມງ ອາກາດນີ້ຮ້ອນປານໄຟລົນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ອາກາດຊຸ່ມເຢັນແລ້ວເນາະ. ຝົນຕົກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ທັງຟ້າຮ້ອງທັງຟ້າເຫຼື້ອມ ເປັນຕາຢ້ານ. ບັນຍາກາດທຳມະຊາດຢູ່ເຂດບ້ານນາໂພນດູເນາະ ຕໍ່ໃສ່ບ້ານນາເຊພີ່ນ້ອງ. ເຂດນີ້ຊິອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍຜາຫີນປູນທັງນັ້ນ ສວຍສົດງົດງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງໜ້ານີ້ແມ່ນບ້ານນາເຊເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຊິມີທາງແຍກໄປພະທາດເມືອງພອນ ໄປຖ້ຳພະຈັນ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຊື່ດັງຂອງແຂວງຄຳມ່ວນ.
ตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้ากำลังกลับมาเป็นสีเขียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนก็เริ่มทยอยตกลงมาเนาะ ใกล้สิฮอดฤดูเฮ็ดนาแล้วได้ อีกประมาณ2 เดือนนี่ก็สิฮอด ฤดูเฮ็ดนาปีแล้วเนาะ บางเจ้าเพิ่นก็ไถหุดนาไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ เตรียมที่จะเฮ็ดนาปี ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนลาวเนาะ ยามฝนเขตนี้น้ำสิหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บางปีก็น้ำท่วม เพราะว่าน้ำโดนมันดันขึ้นมาเนาะ ยามแล้งนี่ก็แล้งอีหลีแล้วน้ำโดนจนบ่ไหลพี่น้อง เขตนี้เป็นเขตชานเมืองท่าแขกเด้อพี่น้อง ห่างจากตัวเมืองประมาณ10 ปลายกิโลเมตร หรือว่าประมาณ20นี่ละ บ่ไกลพอปานใดเนาะ แขวงคำม่วนเนี่ยถือว่าเป็นแขวงที่สวยงามเนาะ มีภูผาป่าดงหลายโดยเฉพาะภูหินปูน แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายบ่อนพี่น้องเอ้ย แต่นักท่องเที่ยวก็ นิยมชมชอบเนาะ มักมาลิ้นมาเที่ยว เว้าง่ายๆคือเป็น จุดหมายของนักเดินทางนะแขวงคำม่วนเนี่ย มีชายแดนติดกับประเทศไทยประเทศเวียดนามเนาะ เป็นเส้นทางผ่านไปประเทศเวียดนามไปประเทศไทย เป็นแขวงน้อยๆแต่ว่าสวยงามไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านนาเสแล้วเนาะ บ้านนาเสนี่ก็เป็นบ้านที่อ้อมห้อมไปด้วยผาหินปูน บ้านเก่าบ้านเดิมแล้วมันเข้าไปทางในแท้ๆพี่น้อง เข้าไปทางในอีกน้อยหนึงเนาะบ้านเก่าบ้านเดิมเพิ่น เลี้ยวขวาแม่นไปทางพระธาตุเมืองพรหรือว่าไปถ้ำพระจันทร์เนาะ ไปซื่อแล้วแม่นไปพระทางบ้านนานิยมบ้านนาข้างสร้าง ไปถ้ำพระหนองปลาปลาถ้ำปลาเสื่อมเนาะแล้วก็ออกสู่ตัวเมืองท่าแขก บรรยากาศค่อยแรงแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนฮอดเขตบ้านนานิยม ใกล้กับบ้านนาข้างสร้างเนาะ สองข้างทางที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นหัวเป็นสวนเนาะ โดยเฉพาะสวนมันต้น หรือว่ามันสำปะหลัง บางบอนจะมีสวนยางพาราสวนกล้วยเนาะ สวนไม้ให้มาก เขตนี้เพิ่นบ่ปลูกอ้อยเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นทางสามแยกเนาะเลี้ยวขวาแม่นไปบ้านนานิยมเนาะ ไปซื่อแม่นไป บ้านนาข้างสร้างแล้วก็ออกสู่ตัวเมืองท่าแขกเนาะ ทางหน้านี่แม่นแหล่งท่องเที่ยวห้วยน้ำใสพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังยามฝนของพี่น้องชาวเมืองท่าแขก ระยะนี้บ่มีน้ำพี่น้องอีกประมาณ 3-4 เดือนพอละ หรือว่าประมาณอีก 5 เดือนเนาะน้ำจึงมีเนาะ เป็นน้ำที่ไหลออกมาจากหน้าผา เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน บ่อึดบ่ลิ้นบ่เที่ยวพี่น้องเอ้ย ฝนหากะเซาตกใหม่ๆ น้ำท่วมขังเด้ ก็ดีคือกันพี่น้องจึงบ่มีขี้ฝุ่นเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ป้าขี้ฝุ่นง่ายกุ้ม โอเคเนาะพี่น้องเนี่ยก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยว ชนบทลาวอยู่ทางชานเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะมาฮอนี้ขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี